สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดิวตอบแล้ว ดิวอริสราตอบแล้ว หลังชาวเน็ตสงสัย ถูกบังคับใส่ปลอกคอสุนัข แฉซ้ำ เคยยิงปืนใส่จริง ดิวอริสราตอบแล้ว หลังชาวเน็ตสงสัย ถูกบังคับใส่ปลอกคอสุนัข แฉซ้ำ เคยยิงปืนใส่จริง ส่วนเรื่องปลอกคอฝึกสุนัขไม่จริง ไม่ถึงขนาดนั้น ยังเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจ เมื่อดาราสาว ดิวอริสราออกมาเปิดใจทั้งน้ำตา แฉเว็บพนันมาเก๊า 888 และเปิดปมโดนเบนซ์เดมอนแฟนเก่าทำร้ายร่างกาย รุนแรง ถึงขั้นใช้มาม่าร้อนๆ ราดหัว ประเด็นนี้หนุ่มกรรชัย พิธีกรรายการโหนกระแส พูดคุยกับนายไผ่ลิก สสกำแพงเพชร ในฐานะพี่ชายคนสนิทของดิวอริสรา โดยเฉพาะในประเด็นรอยแผลเก่าและรอยช้ำทั่วร่างกายของดิว รวมถึงพูดคุยถึงแชทลับขู่ทำร้ายร่างกาย พร้อมเปิดภาพดิวที่โดนทำร้ายจนบอบช้ำไปทั่วตัว โดยมีภาพหนึ่งที่ถูกนำมาเปิดเผย เป็นภาพดาราสาวโดนทำร้ายร่างกาย และใส่ปลอกคอที่มีลักษณะคล้ายปลอกคอควบคุมสุนัขทำให้ชาวเน็ตเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นปลอกคออะไรกันแน่ ล่าสุดเพจสรยุทธ สุทัศนจินดากรรมกรข่าว โพสต์ข้อความที่ดาราสาวคุยกับนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองและนักธุรกิจว่า ดิวอริสราบอกกับชูวิทย์กรณีภาพดิวถูกตั้งข้อสงสัย ถูกบังคับใส่ปลอกคอฝึกสุนัข ช็อกคอล่าไม่จริง บอกไม่ถึงขนาดนั้น แต่เคยมีการยิงปืนใส่จริง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ